นี่ครับผมก็จะมารีวิวเกม นารูโตะเกมใหม่ครับนี่เกมนี้เลยครับนี่ เกมนี้ครับ เข้าไปดูกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ตัวละครนี้ก็มาเขาก็ผสมมาเยอะมากเลย
Fala aí, rapaziada, Sabe o que vocês gostam de humor?
เกิดเข้ามาครั้งแรกครับตรง ข้างบนของนี้มันเป็นการต่อสู้แมตช์นะครับ ผู้คนเมื่อเล่นมามันจะแบบว่าล็อกอยู่ครับต้องเงินที่จะได้มาประมาณ 5,000 ครับ นี่ก็แบบสู้แบบทีมอันนี้แบบเดี่ยวนะครับ ผมก็เอาทีมนะครับตัวละครก็มีหมดนี่ครับ ตัวละครที่จะได้มาตอนแรกๆก็มีแค่3ตัวครับนารูโตะ กับตัวนี้ครับ แล้วก็ แฟรี่เทล แต่ละตัวมันจะล็อกหมดเลยครับตอนนี้ผมได้โปรมาครับเลยปลดล็อกหมดทุกตัวเลยครับ ยิ่งซื้อยิ่งเงินเพิ่มขึ้นนะครับเนี่ย นารูโตะซาสึเกะ แล้วก็อาจารย์ต่างมีหลายตัว นี่ในแฟรี่เทลก็มา4ตัว 4-5 ตัว ในโซนของฮันเตอร์นะครับ มีในเรื่อง ของโทริโกะอันนี้อินุยาชะแล้วก็เซนเซย่าก็มีร่างทองด้วยครับ เดี๋ยวกันครับ เซนเซย่าแล้วก็มีนี่ครับนักดาบ เดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนนะครับนี่ปลดล็อกตังค์เพิ่มนะครับ มีหลายตัวไซตามะก็มีนะครับ เผื่อใครชอบไซตามะอันนี้ก็รีบอร์นนะครับ โอดะซึนะโยชิอันนี้ก็มีครับ จากเรื่องโตเกียวกูนะครับ นี่ มีของโจโจก็มาครับ ตัวนี้ผมแนะนำเลยครับเนี่ย เก่งน่าดูนะครับ ผมเล่นมาเนี่ยโหสุดยอดตัวนี้ จาก อะไรผมก็จำไม่ได้เหมือนกันครับ ไม่ได้ดูนานนะฮะ ตัวในอนิเมะก็มาครับอันนี้ฟิสเซลนะจากเรื่องดราก้อนบอลนะผมไม่รู้ว่ามันถึงคำว่าลงโมกุลเนี่ยนะ ตัวที่ผมจะไปวันนี้ก็มีนี่ครับ หนึ่งละ แล้วก็ ตัวไหนวะ เนี่ยเดี๋ยวบอกตัวนี้ให้ดูครับผมเล่นให้ดู ด่านแรกที่คนจะเล่นนะครับก็จะเป็นด่านนี้ครับเพื่อจะได้มาด่านมังกรด่านอื่นนี้จะล็อกหมดเลยครับต้องเก็บตังค์ซื้อเอาแต่ผมมานี่เปิดไล่ซื้อหมดเลยครับ ตัวเลือกก็มีแบบ easy normal แล้วก็อะไรสักอย่างเนี่ยครับจำไม่ได้แล้ว ผมเลือก easy เนี่ย มันง่ายสุดนะครับแต่ขนาดง่ายยังนี่อัน skill ultimate อันนี้ skill รองครับ เปิดมาก็ อันนี้โจมตีชาร์จพลังและป้องกันครับ โอ้โห เปิดมาก็เล่นยับเลยเหรอไอ้หนุ่ม ไอ้ที่หมุนๆนี่มันเป็นการป้องกันของเขาถ้าเกิดขึ้นเป็นสีแดงเมื่อไหร่คือการป้องเกาะจะแตกนะครับ คนที่เล่นไม่เป็นก็ไม่ค่อยมันนะครับแต่ผมสำหรับผมนี่มันน่าดูเลย มันสามารถเปลี่ยนตัวกันได้นะครับนี่ skill ดาบ skill นี้ฮะ เป็น skill ที่ผมชอบมากครับมันดูมันโกงๆสักหน่อย โอ้โห เล่นอย่างนี้ผมก็ไม่ยอมนะครับ ถ้าไม่ตายครับก็เป็นต้นไม้ครับยิงเลเซอร์โคตรเท่ครับ ต้นไม้บ้านไหนมันยิงเลเซอร์ได้ โอ้โห โอ้ มันถึงขั้นสุดยอดแล้วตอนนี้ ฮอริโกะแล้วครับมาสู้รีบอลมือหัว สักหน่อย มาตายไปแล้วครับหนึ่งตัว เรายังเหลือ อุ้ยผมตีมันไม่โดน ได้เวลาชาร์จพลังนี่ขึ้นสีส้มแปลว่าเกาะจะแตกนะครับ นี่ น็อกครับการน็อกหมัดครับ เรียบร้อยครับ หลายๆคนก็อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นนะอ้าวโอ้ผมเปิดอะไรมาเนี่ย พอถึงหน้านี้นะครับทุกคนนี่คือการ รีรันนะครับเลือกจะกลับไปสู่หน้าหลักอันนี้ออกหรือไม่ก็เล่นต่อคือกดตรงนี้เพราะฉะนั้นให้กดย้ำๆนะครับตรงเนี้ย มันยังไม่ค่อยไปครับต้องกดย้ำๆถึงจะไปนะ คือการเล่นต่อนะ <coughs> มาแล้วครับเด็กหัวร้อนมาแล้ว โอ้ยเอเคมาไม่โดนพี่หรอกน้องมาสิมาสิ แต่ละคนก็ใช้ skill ไม่ค่อยเป็นนะครับ โอ้ว่าผมตอนนี้ผมตายแน่นอน ไม่ง่ายงั้นหรอกไอ้หนุ่มเอาไปอีกดอกสิ ไม่รู้ว่าดอกนี้มันสวยงามเอาไปอีกดอกหนึ่งสิ ผมเหลือตัวเดียวแต่ผมก็ยังโหดอยู่นะครับ ลองเอาไปกินอีก โอเคกูลุกขึ้นมาได้ เอาสิ เอ้าต่อยกับตุ๊กตาหน่อยสนุกไหมล่ะไอ้สัส ผมบอกแล้วครับตัวนี้มันโหดครับ ยังไงผมก็จะชนะอยู่ให้ได้แน่นอนถึงผมจะเหลือตัวเดียวก็ตาม มา เอาไปกิน โอ้โห รู้สึกว่าผมจะแพ้แล้วนะครับท่านผู้ชม นั่นไง ผมแพ้แล้วครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ใกล้ ลิ้งค์เกมนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวถ้าผมหาเจอเมื่อไหร่ก็จะเอาไว้ครับ ตอนนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ มาลงเกมอีกนะครับ ขอบคุณครับ